บ่จักว่าไส้จริงหรือว่าเป็นยิ่งแท้มาร่วมกันเป็นหมู่หาพนันแข่งจู่ทางบูออกเสียงตาย ขี่รถแล่นไล่ไล่ขันแข่งนำถนนจักลูกไผ่หลานไผ่หลบอยู่ศาลาหน่อยหมู่หนึ่งเกือบถึงลอยกลางคืนมาแตกนัวยัวกลางคืนมาออกมัวเต็มทางระวังทาง เอารถมาขี่อ่างรุ่นไม่เซ็งกันคู่ของไผ่ของมันขี่มอเตอร์ไซค์สอนบ่จักหนาวหรือฮ้อนยามกลางคืนเสื้อบ่ใส่ส่วนผู้หญิงกันนุ่งสั้นจำกลแล้วสู่ไล่ อยู่กันเป็นข่ายข่ายกลุ่มกลุ่มริมถนนจักไผรวยไผจนพ่อแม่มันอยู่ทางบ้านเฮาเหลียวเห็นกระจนย่านอันตรพานกันดีสัวพากันจับกลุ่มมัวเป็นนานายสะอัง หมอหนึ่งมาหอดแล้วก็เฝ้าย่างหาสาว
ผู้สาวผู้สาวเป็นน้ำบายบ่มามามาน้ำบายไว้มามาขึ้นซ้อนท้ายเลย
โอ้ยเดี๋ยวบังรถเพิ่นน่ะนะ รถกระโดดห่างๆรถตกรุ่นคนก็คนตกรุ่นข่อยบ่ไปสอนน้ำเจ้าเด้อ
เออเดี๋ยวไอ้สอกมาใหม่รุ่นใหม่อีก2 วันจังค่อยเบิงฮิ
เออข่อยสิทาเบิ้ง กันงามอีนี่ข่อยสิทาซ่อนแต่ว่าคือเดี๋ยวนี้ข่อยบ่ขี่น้ำเด้อ โอ้ยผู้สาวเว้าจังสันลูกพ่อตาสอนถูกผู้สาวเขางอนบ่ขี่มอเตอร์ไซค์สอนใจมันเลยหุ่นห่อนดอกอารมณ์บ่จอยอ่อนมีแต่หืดหาดห่อนกัดแขวสันข้าง หอบสังขารรูปร่างตัวเองเต้าขึ้นกับ พ่อแม่นอนอาภับไวยโซชิตายแล้วจักกัดฟันกัดแขวผู้สาวแซวว่ารถเก่ารถบ่กินฮอดเขามาเฮือนแล้วนั่งตะลึง ลูกหลากินข้าวก่อน มากินข้าวเราไปโรงเรียนหิมาลูกมามันสิบ่ทันโรงเรียน
บ่กินหัวมันบ่อยากได้รถรุ่นใหม่คันบ่ซื้อรถให้บ่กินหัวมันดอกเขานี่เอาหนี
โอ้ย ลูกก็บ่เบิงสังลูกก็บ่เบิงฐานะของเฮาน้อ เฮาทุกข์ยากปากหมองซ้ำนั่นก็ขี่ไปซะก่อนลูกหลามากินข้าวก่อนนี่มามันสิติดล้อเด้
บ่กินหัวมันอยากได้รถรุ่นใหม่ผู้สาวเขาแซวอยู่เขาบ่อยากนั่งน้ำเขาบ่อยากขี่น้ำโทรศัพท์ก็เสียวไหมตัวนี้มันเก่าแล้วเอาทีมตัวนี้
โอ้ยแม่ก็ไว้ลูกหน่อยกินข้าวก่อนไปโรงเรียนติดแต่ล้อบ่ทันเขาเกตบ่ดีคือผลได้ แม่ว่าไปสาเท้าไปโรงเรียนนั่นสาไปลูกอยากได้รถไม่รถนั่งขัดอึงตึงวิจารเขาสะสาย
บ่กินหัวมันดอกหมู่เขามันจะได้รุ่นใหม่รถก็ดีเอาไม้ข่อยไม้เด้อรถนั่นจังสิยอมกันบ่ได้แท้
หัวคือเฮ็ดจังสั่นลูกหลา
ๆพี่ทิมบ่อยาก บ่กินหัวบ่ได้เลยบ่แซ่บบ่อยากได้รถรุ่นใหม่กับโทรศัพท์นี่เอามา
โอ้ยจะมันลูกผู้ขาบ่คือลูกบ้านลูกเมืองเพิ่นน้อพี่น้องเอาตั้งแต่ใจเจ้าของ โอ้ยขั้นบ่ซื้อรถให้ขั้นไม่เราคือจ่าที่เศร้าเรียนหนังสือดอกลูกสายเล่าเว้า บ่ยอมกินทั้งเขาแสนจีอ้อยก็ตามสางเจียวเขาบายสั่งมาป่อนก็บ่กินใจไม่เป็นดินดินได้ยินลูกมาแถลงยางเตะหมูเตะหมาดาผ่านไปด้วยเตะกกยางกกกล้วยมาเตะบวยหอดหมอแองแข้งมันฟาดหมอแองน้ำมันอยากได้โลดแทง
จักกูบ่นี่กูนี่บ่หมอแองน้ำบ่หิว นี่มึงจักกูบ่นี่มึงจักกูเนาะบ่
โอ้ยมาสั่งเห็ดจังสันเถอะน้อบ้านแองใส่น้ำหมอแองเดียวมึงก็เตะแตกสำนอบักฮามึงเอ้ย
โอ้ยกูสิฆ่าฮอดคนผู้แล้วนี่ฆ่าที่ฮอดคนผู้ละเป็นยังนั่นออกให้ทะลดนี่
ห่วย ว่าจังไดล่ะเฒ่าลูกเข้าคือเป็นจังสันล่ะเฒ่า คอยว่าไปหาให้มันเห็นมันแล้วจะเป็นอย่างลำมอเตอร์ไซค์นั่น
หาให้มันหยังลูกตู้ซัวคือหมานี่มิจะสันกระจกคอยจะใส่เอาสิฝังห้อมบุแล้วไฟนี่ซ่อนมันหยังอย่างนี้
ไปหานายทุนทานพอสุนทรคนซาเล่ากะกากกากกาจ่าเว้าบ่อ่อนคน ถือเอาใบสนดต้นขี้แร่หนีบเดินไกลเจ้ามายังเด้ยายดอกพอสุนทรเบาหรือเอาเงินมาใส่ม้วนยืมไปนี่เก่าใส่แต่ดอกจนว่าถ่วมสามเท่านั่นกลัวทุนเจ้ายืมไปเตพุ่นลูกเจ้าอ่อนยังแดงลูกเจ้ายังแวงแวงใหญ่สูงบ่ทันใจหึงปันใดสิขึ้นให้ดอกม้วนทุนตั้งแต่เก่าคอยได้ดอกจากเจ้าสาแท้สู้สู้ปีทุนพันเดียวเตกี่หักเก็บดอกมาหลายร่วมกำไรมันกายกลัวทุน10 เท่าแม่นเจ้ามาหยังเจ้าใหญ่จันทีนี่บ่ ใจ โอ้ยพ่อสุนทรเอ้ย ผู้ข้านี่จะมันยากน้ำลูกน้ำเต่า ผู้ข้าเอาสนดหน้ามาขอยืมเงินจากพ่อสุนทรอีกจัก20,000ให้ผู้ข้าอีกแน่ผู้ข้าจะไปแก้คดแก้ขัดแก้จน
มาเอาหยังอีกแต่ม้วนเก่ายังบ่ทันได้ใส่ยังบ่ทันได้ให้อยู่ดอกมันสิท่วมหัวแล้วตัว แต่ว่ามีใบหน้ามาจำนองอยู่บ่ล่ะคันมีมากก็ <coughs> ต้องสิได้อยู่ดอก
ถือสนดมาไงขยายความปากเว้าขอเจ้าอีกเถื่อสองมีสนดถูกต้องเอา20,000นั้นมายืมอย่าลืมเด้อยายที่สนดหน้าหรือบ้านเอาไปแทนเงินล้านหรือเอาไปใส่แนวอื่นมาเอาเงิน20,000ไปซื้อรถให้ลูกน้อยของข่อยนั่นขี่โซ่ลูกอยากขี่รถโก้ขั้นใหม่ท่านสมัยขี่ไปใส่บ่ายคนจังข่อยมาหาเจ้าปีสิมาสิไข่เขาเสียวมาใส่ก่อน โอ้ยหนอ100% เงินหอนหอนระวังถอนบัตรไทยคืนยายที่ให้สะอึน นายทุนบอกให้ไปนับจับเอาเงินมายายวานให้ยายเป็นก่อนคอยซ่อมดูไปถอนยายที่นี่บ่ใจ ได้เงินแล้วกะไม้หัวออกไปยามยามขั้นเมื่อบานมันบ่นั้น แล้วบัดนี้มาที่จักเกากลุ่มม้วนกลุ่มซุ่มเขา มอตัวไส้มือสองดกขี่มาหาเพื่อน
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วเห็นบ่ออกมาใหม่แล้วเห็นบ่แจ๋วแจ๋วฮิวมาน้องบ้ามานั่งบ่ดิ
แอะ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ออกมือสองมากก็บ่เป็นตะขี่บ่เป็นตะสอนน้ำบ่ขี่น้ำดอกแอะ
โอ้ว่าจังสั้นบ่
โอ้ยสาววงเดือนเด็กก้อยเมซ้ำอ้อยรุ่นใหม่บ่สนใจดีดีบ่จ่าเว้านั่งนำ แนวมีรถรับจ้างบ่หันขี่ทางหลังมอเตอร์ไซค์มือสองอีนางบ่หันซ่อนบอนซ่อนน้ำเจ้าสาวผมแดงบ่หันขี่รถไม่มีมากล้นบ่ทนซ่อนขี่น้ำมีแต่ย้ำแล้วย้ำบ่ไปห่วมน้ำเสยมอเตอร์ไซค์เฮาเอ้ยผู้สาวบ่มาสอนไปอ่อนซ่อนน้ำเด็กสินแฟนมือสองบ่เข้าทาซุ่มวัยรุ่นเขาว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างบ่ยอมให้ห่วมกระบวนไผกะเว้าโลนขวนกะสิ่งรถลบหนีลูกแม่นางจันทีละมือมองตาข้างสาวบ่มาเฮียงข้างอารมณ์เสียมาลงแม่แม่ก็เจ็บปวดแทนแนวเล่าท่อบักหน่วยใจ เมื่อนั้นอดบ่ได้ลูกมาเปิดฝาซี่ม้วนอาหารดีๆสร้างบ่มีน้ำบานหาเรื่องผ่านน้อใจหายอารมณ์เสียจากหมองอื่นจับแม่ทุกลากถืนลงกับพื้นเกือบแม่ตาย โอ้ยแม่มีลูกโหดหายมีตั้งแต่น้ำตาไหล บ่ได้หัวน้ำไผ่ดอกซื่นใจคือเศร้าบ้าน10 กว่าปีมารดาให้ อาหารน้ำลูกอ่อน โอ้ย ไปทางใดแม่ก็คิดอ่อนตอนแรงเต่าอยู่บ่เศร้า นับตั้งแต่ลูกเจ้าใหญ่พ่ออยู่ป.6น้ำตาตกบ่เคยเหือยเมื่อยบ่เศร้าเงาเสือแม่ของเธอกระทำใดจับผมเล้านั้นยี่ยองลูกไส้ตูจองหองผ่านแต่พ่อแม่เลื่อยบ่มีเป็นแต่ละวันบัดว่าลูกเพิ่นนั้นบ่ว่าแต่ของไผ มีแต่แพงเงินตาช่วยเหลือทั้งบ้านบ่เคยผ่านเคยดื้อผีกระซื้อคือลูกแม่ยักมากเกิดแท้แท้ผีมารวมห่วมเผา ไผมีลูกเล็กเต่าบ่คือลูกของดิสัน เกิดเป็นวันมีแต่มาหาเถียงลีดไถแรงเศร้าแม่มีปูปลาเข้าบ่เคยกินน้ำแม่ลูกคอยกินเป็นแต่ของอยู่ในลานค้าซุ่มมามาอยู่ซอง บ่คือลูกพี่น้องหูกินปนกินผักกินแนวกินปนแกงน้ำบ้านลูกอันตรพานของข่อยมันกินเป็นแต่เส้นมีต้มกะต้มสุกี้ยากีกะจังกินขี่รถเป็นดินดินบ่ว่าแต่สิไปใส ไปทางใดบ่เคยมีตำหัวทางท้ายมีแต่เข่งเข่งหายอันตรายหอดพ่อแม่มันกระซากนอกแกงแก ก็เลยล้ม สี่เท้าตายก็เลยล้มสี่เท้าตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยนอ
ห่วยห่วยห่วยเฮ็ดแม่แนวนั้นเฮ็ดแม่แนวนั้นเฮ็ดแม่แนวนั้นเศร้าเศร้าเฮ็ดเฮ็ดเศร้าเศร้าหยุดหยุดหยุดห่วยมาสร้างเป็นแท้
มือหนึ่งลูกข่อยหายสิขาแม่โตเจ้าของความจองหองของมันแม่น้ำตาลิ้นย่อยพอมาขวางกะตีจอยทอละพี่มันมาดา แนวว่าลูกสิขาบิดานั่นในเท้าตาย แม่ก็จังได้หายมันสิบาปกินหัว ให้ลูกกัวป่าปางบอนบาปเว้นนอเอาไว้ซุ่มผีสางนางไม่เทวดากะบ่ซอยบาปกำเด้อขั้นลูกหน่อยตนข่อยแม่กะจาบ่กลัวบ่ลูกลากันทำซัวบ่คือเขาแนวนี้เป็นป่าปางดอกหมูเว้นที่น้ำตองทำจองห้องมาหลายลนระวังเด้อฟ้าสิพา ลูกกระสอดมาดาพาลงมากูบ่ยานเซินลงได้มักบ่อนใด
พาลงมารอดมักมองใดฟ้านี่พาลงมามองใดเลือกเอาเลยรถพาของขี่หูดากกูนี่
โอ้ยอย่าไปถ่ากับฝ่าจะสันลูกหลาเศร้าเศร้าแม่ยานแม่ยาน พาลงมาไก่ไก่กูนี่บ่มีกลัว มันมักหวยเอาหัวมักใส่เอาแม่ พาลงมาถ้าแม่ฟ้ามีคำนอท่าเสียง น้อยก็ฟ้าพาเปียง ลูกเลยลมฝ่าพาตาย โอ้ยเห็นท่านตาโหดลายเขาว่าบาปมีจริงเขาเอาเอ็นมีจริงดอกบอดนได้เห็นแจ้งเว้นเธอแห้งกำเธอล้นถูกไฟล้นโดนฟ้าผ่า โอ้ยเห็นกับตาน้อยาเห็นกับตาน้อจอจอบ่เคยพอ กาสังเห็นบ่เคยพอ กาสังเห็นกำเว้นมีเอ้ย เอ้ยนา นา